นะคะ เอฟ ซี ของแม่ นะคะ ก็ลูกๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มามีเอ่อ คำนวณหวย นะคะ ของหวยรัฐบาล นะคะ ของหมอนีน่าแม่นๆนี่แหละนะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเอาไปลง ลงลงหน้า YouTube เนาะ เพราะว่ามันมีคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มาทานไอสเต็ก นะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าแบรนด์สวยๆจาก Chanel นะคะ ที่แม่ใส่อยู่นี่นะคะ <laughs> นะ อ่ะ วันนี้แม่คำนวณให้แล้วตามสูตรของวิชาโหราศาสตร์ไทยนะ เนี่ย อืม นะ อันนี้มันจะมอง มอง มอง มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อืม อืม อันนี้พอชัดเนาะ ที่แม่คำนวณได้ หลักสองตัวนะ นะคะ กล้องไม่ค่อยจะนะ สองตัวเนี่ย กล้องแม่ไม่ค่อยดีอ่ะ มันจะมืดๆหน่อย สองตัวที่แม่เขียนได้นะ สองกับสี่นะ แล้วก็หนึ่งเจ็ด อันนี้หนูต้องไป ไปสลับตำแหน่งเองแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณน่ะ แล้วก็แปดเจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์นะ แล้วก็ เลขวิ่ง เลขวิ่งที่เป็นเลขเด่นดังเนาะ มีหนึ่ง มีสอง มีเจ็ด มีสี่ เนาะ ส่วน สามตัว นะ สามตัวมีแปด มีห้า มีหก แม่ห้อยศูนย์ไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ ห้า เจ็ด หก แล้วห้อยศูนย์ไว้ห้าตัวหนึ่ง นะคะ เราก็ไปไปเลือกเอา เพราะนี่เป็นเลขคำนวณนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง เลขวิ่งนะ เลขวิ่งเด่นประจำวันที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ลูกสามารถไปวิ่งได้เลยนะ เข้าค่ะ ตามวิชาโหราศาสตร์ไทยนะ อันนี้แม่ไม่ได้นั่งทางในอะไรนะ แม่ใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยคำนวณเลขหวยให้เรา ไม่มีนั่งทางในหรอก มีหนึ่ง มีหนึ่ง มีสอง มีเจ็ด มีสี่ แต่หลักพวกนี้มันจะออกเป็น หลัก รางวัลที่หนึ่ง ซึ่งแม่ก็จะโยงโยงไว้แล้วล่ะ โยงคู่สลับไว้ให้ละ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับ ดวงวาสนา บุญของท่านที่ที่ท่านจะได้นะ อ่ะ ย้ำอีกทีหนึ่ง เลขวิ่งเด่นนะ ประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ มีเลขหนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ ถ้าสามตัวเนาะ แปด ห้า หก แม่ห้อยศูนย์ไว้ที่ห้า แล้วก็ ห้า เจ็ด หก แม่ห้อยศูนย์ไว้ที่ห้านะ สองตัว สองสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์แปดเจ็ดเนาะ เดี๋ยวแม่จะสลับสลับกล้องจะได้เห็นชัดๆอันนี้มันมองไม่ชัดหรอกตัวเลขมันกลับ เดี๋ยวแม่ขอหมุนหมุนหมุนหน้ากล้องก่อน โอ้พ่อแม่อัดแล้วหมุนหน้ากล้องไม่ได้ หมุนหน้ากล้องไม่ได้ไม่ต้องหมุนไปหามัน อ่ะประมาณนี้นะ คือกล้องแม่นี่มันแปลกถ้าว่ามาเอ่อบันทึกไปแล้วมันไม่สามารถ เอ่อไม่สามารถกลับได้อ่ะ อืมมันกลับไม่ได้กลับกล้องไม่ได้ ก็ มันจะให้มองมันอาจจะเห็นแล้วเนาะอาจจะเห็นแล้วเนาะ เอ่ออาจจะเห็นแล้ว กลับเนาะกลับไม่ได้กลับไม่ได้ โอเคเดี๋ยวจะแคปชั่นภาพไปลง YouTube แล้วกันรีรันแล้วกัน คือถ่ายอ่ะถ่ายอ่ะถ่ายแล้วไปไปแปะไว้หน้า YouTube ไปแล้วกันถ่ายพวกตัวเลขอ่ะนะ ก็เนี่ยแหละ ก็ ให้ลูกๆนะ ถูกหวยคุณแม่ก็ขอเชิญ ลูกๆมาทำบุญกับแม่ก็คือร่วมทำบุญกับ เด็กกำพร้า วิญญาณเด็ก เพราะว่าเขามาบอกแม่นะเขาหนาววิญญาณเด็กกันนะเพราะว่าในนิมิตแม่ก็นั่งว่าแม่อุ้มเด็กแล้วเขาบอกเขาหนาว แม่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะซื้อ เสื้อผ้าน่ะทำบุญให้กับวิญญาณ อุทิศให้กับดวงแม่เห็นวิญญาณเด็กอะลอยเข้ามาใส่หน้าแม่เลยเขามาขอความช่วยเหลือ เลยขอเสื้อผ้าใส่เขาบอกเขาหนาวเป็นเด็กอ่อนที่เด็กวิญญาณเด็กที่ตายแล้วนะก็จะไปทำบุญกับ เกี่ยวกับเอ่อโลงศพเด็กแล้วก็เอาซื้อเสื้อผ้าไปถวายให้กับเด็ก เด็กที่ตายแล้วแล้วก็ส่วนเด็กที่เป็นนี่ก็ เอ่อร่วมทำบุญกับแม่นะถ้าท่านใดถูกหวยรางวัลที่หนึ่งใหญ่ๆเพราะว่าไอ้ที่ให้ไปเนี่ยมันเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะเดี๋ยวแม่จะขึ้นหน้า YouTube ว่าที่ให้ไปเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เป็นสูตร แม่จะบอกแม่นๆเลยสูตรของแม่เนี่ยเบ๊ะบังอลังการโคตรแม่นน่ะ ที่เขียนให้คือสูตรเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเส้นมันอาจจะเข้าเป็น มันอาจจะเข้าเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ได้หรือหลัก สามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งคือของแม่มันเป็นวิชาไง จะมั่วไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหลักของวิชาโหราศาสตร์ไทย เราจะคำนวณวางเลขดวงดาวเป็นตามจักรราศีคือสิบสองนักเอ่อสิบสองราศี ราศีเมษไปจนเอ่อลัคนาราศีสุดท้าย นะ คือดาวมันจะเปลี่ยนทุกๆเจ็ดวัน ดาวเปลี่ยนนะ ดาวย้ายเจ็ดวัน สิบห้าวัน หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน นี่คือ คือ คือทฤษฎีของ ของวิชาโหราศาสตร์ไทย ซึ่งแม่ก็เป็น เป็นครูคนหนึ่งที่เก่งอ่ะ เก่งในพวกตัวเลขการ คำนวณเลขอะไรตามต่างๆ มันเป็น มันเป็นสูตรของแม่นะ แม่ไม่ใช่เจ้าสำนัก แต่แม่ใช้วิชาการแล้วกัน เป็นวิชาการ แต่สูตรที่ให้ไปมันจะออกเป็น สามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่ง ฟังให้แม่นๆนะ สูตรที่ให้ไปที่แม่คำนวณจะเป็นสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งและ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะคะ ขอให้ลูกโชคดี เราไม่รู้แม่ให้ไปแล้ว หนูอาจจะไปสลับตำแหน่งในสี่ตัวเอาให้มันหยุด ถ้าเราไปซื้อลอตเตอรี่แม่ แนะนำเคล็ดลับในการที่เราไปเสี่ยงลอตเตอรี่ ถ้าเลขที่แม่ให้ไปตัวเด่นๆเนี้ย อย่างเงี้ยยกตัวอย่างหนึ่งสองเจ็ดสี่ใช่ไหมคะลูกนะ หนูไปเจอที่แผงลอตเตอรี่อ่ะ ใช่ไอ้เหล็กไอ้หลักที่แม่ให้ไปเนี่ย คนมันจะรวยช่วยไม่ได้นะ หนูไปจับหลักเอาเลยสี่ตัวนี้มันอยู่ในลอตเตอรี่นะ ดึงมาเลยลูก ไม่ต้องรีรอดึงมาเลย มันน่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งที่แม่พูด เพราะว่าแม่คำนวณสูตรรางวัลที่หนึ่งแต่แม่จะขึ้นหน้า YouTube ว่า เป็นสูตรหวย คำนวณรางวัลที่หนึ่ง เข้าค่ะ พ่อแม่ใช้วิชาจากประสบการณ์ที่แม่คำนวณหวยมายาวนานมาก จะค่อนข้างเข้าเด่นๆคือเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอ่ะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ จะเข้าหลักใน สามตัวสามตัวล่าง สองตัวล่างเข้าทุกตำแหน่งแหละ นะขอให้ทุกท่านโชคดี เมื่อทุกท่านถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้ว แม่มั่นใจว่าแฟนคลับแม่จะต้องรวย คนจะรวย ด็อกเตอร์นีน่าช่วยได้ คือแม่ต้องต้องบอกประวัติตัวเองก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่เป็นอะไรนักพยากรณ์หมอดูโนเนมอะไรไม่ใช่นะ นะแม่แม่จบด็อกเตอร์ค่ะ แม่จบด็อกเตอร์ค่ะ นะ จบด็อกเตอร์มหาลัย Harvard University Boston เอ่อเป็นอันดับหนึ่งของโลกอะค่ะ จบด็อกเตอร์นะคะ ดีกรีด้วยค่ะ เกียรตินิยมอะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเป็นคนที่เรียนเก่งนะคะ เข้าใจปะจบด็อกเตอร์ค่ะ Harvard University และตอนนี้ก็ได้ร่วมงานกับ ทีมซูเปอร์สตาร์ดาราคนดังระดับโลกนะคะในการ ประชุม meeting Google Zoom นะคะกับดาราศิลปินคนดังระดับโลกอย่างเงี้ยบิยองเซ่อย่างเงี้ย บิลเกตสตีฟจ็อบส์ เฟซบุ๊กอย่างนี้มาร์คซักเกอร์เบิร์กเฟซบุ๊ก ลีโอนาร์โด ดิคาปิโออย่างเงี้ย เอาละ อ่ะนะ นี่คือความความตื่นเต้นที่แม่ส่งมอบให้ FC แล้วว่าแม่เขาไม่ได้ อินเตอร์แค่ดาราไทยและแม่เขาไปอินเตอร์ระดับโลกกันไปแล้วนะ โอเค ก็ตบมือให้แม่ดังๆ สวยรวยเสน่ห์ คือองค์พระแม่แม่มีองค์พระแม่อุมาเทวีไง ที่เรียกตัวเองว่าแม่แม่อะไรเงี้ยนะคือเราแทนตัวพระนามที่ว่าเรามีองค์พระแม่อุมาเทวีไงคะก็เลยใช้คำตัวเองว่าแม่แม่ อ่ะ เอฟ ซี สามารถแฟนคลับสามารถบริจาคเงินได้ตามช่องทางนี้ นะ อาจจะไม่ค่อยชัด อืม ก็ไม่ชัดอีกแหละ แม่บอกชื่อไปแล้วกันเดี๋ยวแม่จะแม่จะใส่ลิงก์การบริจาคของลูกนะ ธนาคารกรุงไทยนางสาวกุลพรพัฒน์ทรัพย์กิติเดชนะคะ บัญชีออมทรัพย์ของกรุงไทยเลขที่บัญชีเนาะเจ็ดหกหนึ่งศูนย์สองสองแปดศูนย์หกศูนย์ย้ำอีกทีนะ ธนาคารกรุงไทยเนาะนางสาวกุลพรพัฒน์ทรัพย์กิติเดชเนาะ บัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีเนาะ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์สองสอง แปดศูนย์หกศูนย์โอเค ก็มีอีกเคสหนึ่งอีกเคสหนึ่งคือกดสมัครลิงก์ใต้ YouTube ชำระรายเดือน ถ้าจะติดตามหวยติดตาม ข่าวสารต่างๆเอาติดตามหวยแล้วกัน เพราะว่าแม่จะดังอ่ะ แม่รู้แม่รู้ตัวนะเพราะเอางี้แล้วกันพระมารดาอุมาทีวีเนี่ย เขาบอกว่าแม่เนี่ยดังสักทีแม่ว่าแม่แม่ให้หวยถูกเนี่ยแหละ เลยดังดังกระหน่ำ ก็คือ ก็คือ นะ ก็บอกว่าพระมารดาอุมาเทวีเขาท่านตัดกับแม่ว่า ดังสักทีนะลูก ดังสักทีนะลูก สวยรวยเสน่ห์นี่คือคำตัดของ พระมารดาอุมาเทวีนะคะ ขอบคุณเสื้อสวยๆนะคะ จาก เอ่อเสื้อสูทสวยๆจากหลุยเอ ชาแนลค่ะ ชาแนลทั้งตัวเลยนะคะ แบรนด์ accessory Chanel หมดเลยนะ เสื้อผ้าเครื่องประดับหน้าผม ก็ โอเค เดี๋ยวแม่จะทิ้งไอ การบริจาคทำบุญกับเด็ก ศพเด็กต่างๆ อะไรไว้ใต้ YouTube แต่ถ้าใครสามารถจะสมัครรายเดือนกับแม่ ทุกเดือนมาติดตามแม่ YouTube ในการให้หวยและแม่จะให้ทุกงวดก่อนใคร กดสมัครชำระผ่านบัตรเครดิต เริ่มต้นรายเดือนเดือนละยี่สิบบาท หนูว่าสมัครไปเลยปีหนึ่งสิบสองเดือน แล้วหนูจะได้ แล้วถ้าหนูไม่ไม่ไม่ชำระนะ เดี๋ยวอีกหน่อยหวยแม่มันดังขึ้นมา YouTube เขาจะไม่ปล่อยเลขให้นะ เขาจะให้เห็นแค่ตัวเดียวข้างบนนะ อ่ะถ้าเลขแม่มันมันดังเข้ารางวัลที่หนึ่งอ่ะ อ่ะใช่ไหม หนูเพราะว่าถ้าหนูจ่ายเงินเข้ามาเนี่ย โอกาสที่หนูจะเห็นเลขแม่น่ะ สามตัวบนเนี่ย หนูจะได้เห็นชัดๆไงแต่ถ้าหนูไม่จ่ายเป็นภาคบังคับ เป็นภาคบังคับแฟนคลับ นี่ไม่ไม่บังคับนะ บังคับแฟนคลับลูกๆนะ ถ้าหนูไม่ชำระเงิน รายเดือน เอ่อหวยดังจากหมอนีน่าแม่นๆเนี่ย หนูจะได้เห็นเลขแม่แค่ตัวเดียว ตัวเดียว เพราะว่า YouTube เขาจะให้เห็นแค่ตัวเดียวข้างบน เวลาจุดธูปจุดอะไรก็จะให้เห็นแค่ตัวเดียว นะ ถ้าชำระเงินผ่าน YouTube แล้ว หนูจะได้เห็นธูปทั้งหมดสามตัวเต็มๆ นี่คือวิธีการสมัคร ชำระรายเดือน นะคะ เดือนละยี่สิบบาท สมัครไปเลยปีหนึ่งไม่แพงหรอกปีหนึ่งแค่สองร้อยสี่สิบบาทเองลูกจิ๊บจิ๊บ เป็นการแลกกับรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ปีละสองร้อยสี่สิบบาทที่ชำระผ่าน Google Pay อ่ะ นะ ปีละสองร้อยสี่สิบบาท คุ้มมากๆที่ลูกจะได้รางวัลที่หนึ่งจากแม่ รีบสมัครเดี๋ยวนี้เลยกด คลิกค่ะลูกคลิกเลยค่ะ ใต้วิดีโอ YouTube นะคะ ใต้วิดีโอ YouTube สำหรับกรณีที่เราขอหวยแต่แต่ว่า ลูกจะ ทำบุญอะไรเงี้ยก็โอนให้แม่ต่างหาก อันนี้ไม่ได้เกี่ยวในเงื่อนไขของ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  ของไอ้ตรงการสมัคร แต่สมัครหมายถึงว่าจะได้เห็นเลขเต็มๆไง ถ้าเราไม่สมัครยี่สิบเราก็จะเห็นเลขตัวเดียวเป็นเลขธูปอะไรเงี้ย <laughs> เราก็ได้ตัวเดียว แต่ถ้าเราสมัครสมาชิก ถ้าบังคับนะ แม่ต้องต้องย้ำว่าแม่บังคับแฟนคลับนะ เพื่ออะไรไหมเพื่อให้แม่มีแรง แม่ต้องบังคับแฟนคลับแล้วแหละคนละยี่สิบ ปีหนึ่งสองร้อยสี่สิบแม่ต้องบังคับแหละ เพราะอะไร เพื่อให้แม่มีแรง ให้ดรนีน่ามีแรง มีกำลังใจ มีการลุกขึ้นมาทำงาน นะคะ แล้วก็ให้หวยแฟนคลับที่หน้า YouTube นี่คือเท่ากับหนูสนับสนุนแม่ นะคะ ปีละสองร้อยสี่สิบบาทเอง ถ้าปีหน้าหนูไม่ต่อหนูก็ก็ตัด เอ่อผ่านระบบ YouTube ไปว่าหนูไม่ไม่ต่อสำหรับปีต่อไป นะคะ มันคุ้มค่ามาก สองร้อยสี่สิบบาทต่อปี เท่ากับลูกได้ได้ได้ วี ไอ พี ได้ลุ้นเลขรางรางวัลที่หนึ่ง ที่นี้ที่เดียวก่อนใครแม่แม่ย้ำเลยว่าของแม่นี่เข้ารางวัลที่หนึ่งแน่ๆนะคะ โอเคสำหรับลูกแม่รับงานในวงการบันเทิงนะ ถ้าจะติดต่องานในวงการบันเทิงก็ติดต่อแม่นะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า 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 สี่ เนาะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า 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 สี่ ขอขอบพระคุณค่ะ คุณแม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะ YouTube ใครกดขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้หล่อ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเนาะ วันนี้แม่ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะตัดเบรก เพราะว่าแม่จะทานไอ้ สเต็กละนะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ